สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ๆ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำนะคะ ฝนตกริน ฝนตกรินตกปรอยๆ โอ้ ว่าแม่นนางเอกมิวสิกพุ้นเลยค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ แต่งตัวสวยทุกวันนะคะ ช่วงนี้ก็ใส่เสื้อสีเหลืองเนาะ มาเว้าเรื่องม่วนๆ นะคะ เป็นห่วงทั้งคนทั้งครูคือกันเด้ ฝนก็สิตกเชอะแฉะไปไสก็บ่ได้เนาะ แต่ว่าก็ยังไคแน่ว่าเพิ่นมีช่องยูทูบ ได้ติดตาม ได้เบิ่ง ได้ให้กำลังใจ แล้วก็ติดตามศิลปินอีกหลายๆ คนนะคะ เห็นน้องไดมอนด์เนาะค่ะ กับทางคณะของเพิ่นนะคะ มีหยังไผ พี่สุสายใยบ่ แล้วก็อีกอ๋อ พี่หยังล่ะ เสียงแหบๆ นั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเที่ยวทาง สปป.ลาวนะคะ ก็ไปเบิ่งดอกเนาะค่ะ เมื่อบ่นานนะ เมื่อเดือนที่แล้วคุณครูก็ไปเที่ยวเมืองลาว ไปกินกาแฟ ไปกินก๋วยเตี๋ยวซะ <laughs> นะคะ ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล คุณครูไปทางมุกดาหาร ข้ามสะพานไป ก็ไปกับเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนสุนะคะ ที่พากันไป ไปกลับค่ะ ไปกินกาแฟว่าซั่นนะคะ เพิ่นบ่เจอกัน อุ้ย โดนนานค่ะ ก็เลยชวนครูไปเที่ยวนะคะ ผ่านมุกดาหารเรื่อยๆ ก็บ่มีโอกาสได้ไป ก็ไปง่ายๆ ค่ะ ผ่านใส่พาสปอร์ตบัตรประชาชนอย่างเดียวนะคะ ชั่วคราวได้ 3 มื้อนะคะ พักนอนอยู่พุ้นก็ได้ แล้วคุณครูก็ไปกลับนะคะ ก็ง่ายค่ะ ขับรถไปกันไปกันเองนะคะ แต่จะเคืองใจในนิดนึงเนาะ ก็เอาชิดเลนขวา อยากยามเลี้ยวค่ะ อยากผิด <laughs> ยามเลี้ยวอยากผิดแหน่จักหน่อยนะคะ แต่คุณครูก็เป็นผู้ซ้อนออกไป เป็นผู้แม่นผู้ขับค่ะ เอา มื้อนี้มีเรื่องราวอิหยังอีกเนาะ ให้กำลังใจบอสโจในการสร้างหนังเรื่องคายอ้อเนาะ เพราะว่าส่วนลึกภายในของเพิ่นน่ะก็อยู่ที่การหยังก็แก้ไขปรับปรุงนะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่างอาจจะบ่เข้าใจกันบ่หรือจั่งใด เฮาก็บ่ได้รู้จักในรายละเอียดของเพิ่น สิ่งเดียวที่จะเฮ็ดได้ก็คือให้กำลังใจเด้อค่ะ บอสโจสู้ๆ คือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จก็ต้องผ่านมาด้วยอุปสรรคและขวากหนาม แต่คุณครูเชื่อว่าคนที่คิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆ ก็จะต้องตามมา ปัญหาอุปสรรคที่เจอในวันนี้ มันคือความยิ่งใหญ่ที่เจออยู่ในภายภาคหน้านะคะ เราต้องแก้ไขปรับปรุงนะคะ ขอเป็นกำลังใจและก็เป็นแรงใจให้ ดีใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาก็โทรหาแม่ทองเลยนะคะ โทรหาแม่ทอง เพราะว่ามื้อนี้นัดหมายกัน แม่ทองก็จะเดินทางมาจากชัยภูมิ ตอนนี้กำลังแต่งของอยู่นะคะ ตอนนี้คือประมาณ 7 โมง โทรไปถามเพิ่น เพิ่นก็ว่ากำลังแต่งของอยู่นะคะ ตอนแรกว่าจะมานอนกับคุณครู บัดนี้ทั้งเอื้อยทั้งน้องก็บ่ยอมแล้วเนาะ ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวคุณครูแวะไปหา ถ้าเกิดว่าเลิกงานเร็ว ถ้าเลิกงานช้าก็ไว้เจอกันตอนเช้า นัดหมายกันเรียบร้อย ไว้เจอกัน โอ้ย ความโชคดีของคุณครูก็มีได้ แม่ทองว่า โอ้ย อยากกินเห็ดเด้เนาะ ว่าซั่น เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ เห็ดนั่น คันเขาเจ้าแช่ตู้เย็นเถอะ มันมีหลายอยู่ แต่ว่าคุณครูว่ามันบ่แซ่บเนาะ แม่ทองว่าซั่น ก็เป็นความโชคดีได้ ไปสวนมีสวน เข้าป่า เข้าสวน หลังสวนก็มีเห็ด ปลูกอะไรหยังเกาะ หมู่บักใหญ่เลยแหมค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเบิ่งภาพ โอ้ย เก็บเห็ดจนเมื่อยนะคะ ก็บ่ได้มีความปราณีปานใด ก็บ่ได้เอาฮาก บ่ได้เอาหยังมันเนาะ ก็ด้วยความเร่งรีบ เพราะมันเลิกเรียน คันเจอตอนมันหักบานแน่นะคะ ถ้าแม่นเจอตอนเช้านี่ ครูแมวเหมียวคือสิบ่ได้ไปโรงเรียนเลยล่ะ ก็สินั่งเก็บเห็ดด้วยความสนุกสนานเลยล่ะนะคะ ก็เลยเอามาให้พ้อตอนแรกมันก็บาน แต่ว่าก็ยังคงความสวยงามอยู่ ต้องเอาเก็บมาล้างมาหยังมานึ่ง อุ้ย <laughs> ยายจ๋าก็สิอิจฉาคุณครูดอก ยายจ๋าบอกว่าซื้อมันซื้อได้ แต่อยากเห็นเนาะในช่วงของเฮาการเก็บว่าเป็นแบบใด คุณครูคือกัน ตะกี้ก็เคยได้เก็บเทื่อละสี่ห้าดอก ได้เคยอยู่ ได้เก็บเห็ดปวกไก่น้อยนี่ก็เคยได้เก็บอยู่เป็นฝูงเนาะ แต่มันดอกน้อย แต่นี่มันดอกใหญ่ บานอะญะอยู่แบบ อุ้ย เบิ่งความตื่นตาตื่นใจ ก่อนหน้านั้นสองมื้อก็กินแกงเห็ดทุกมื้อทุกมื้อ เห็นปัญหาก็ลองขยับขยายไปหม่องใหม่เพิ่นเห็นไหมคะ <laughs> สนุกสนาน มีความสุขเด้อค่ะ ก็ยินดีต้อนรับยายทองเนาะค่ะ คุณครูก็อย่างน้อยก็ได้มีได้เห็ดแล้วเนาะ ต้อนรับเพิ่นจากฝีมือคุณครูเลย แล้วก็ว่าจะไปซื้อหวายเนาะค่ะ จักสิได้ไปบ่ได้ไป เพราะว่าหนึ่งน่ะ คันไปตลาดก็แพ้กินทุเรียน จักสิได้บ่ได้ก็เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนนะคะ ก็พยายามที่จะไปอยู่ เพราะว่าคันไปแล้วเหม็นแล้วก็เมา ฝนแฮงแล้ว บาดนี้ได้สิไปโรงเรียนได้ มีแขกมาตายแล้วคุณครูนะคะ ทางภูพานก็สิน้ำไหลรินอย่างคักอยู่ดอก <laughs> คิดฮอดคือกันเด้อน้องมานะ เห็นความน่ารัก เห็นความหยังก็มีการแบ่งปันเนาะของน้องมานะ เดี๋ยวขยับจักหน่อย เห็นเพิ่นไลฟ์สดเมื่อคืนนี่ ขอหยังก็ ขอพ่อๆแม่ๆ FC ซอยสนับสนุนการซื้อเครื่องเสียงเนาะ เครื่องเสียงถวายวัดบ่หรือจั่งใดเพิ่นว่าหมู่เนาะค่ะ ก็เห็นพ่อแม่มาซอยอุดหนุน มาซอยอุดหนุน ซอยสนับสนุน โอ้ หลายดีใจ ครูอยากให้น้องเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ คือสักมื้อหนึ่งเฮาเอ่ยกล่าว เฮาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ กับพ่อกับแม่กับตัวเองนะคะ กับครอบครัว เพราะว่าได้หยังดีๆ มาคืนสู่สังคม เมื่อคืนสู่สังคมปุ๊บ ให้เท่าใด มันก็สิย้อนกลับมาหาเฮานี่หลายร้อยพันเท่านะคะ อันนี้คุณครูก็ดีใจเด้อน้องมานะ ดีใจที่คิดกล้าคิดได้ทำได้ เพราะว่าแต่กี้เฮาอาจจะบ่มีเนาะ ทุกข์ยากลำบากแน่ บัดนี้เฮาไคขึ้นมาแน่ เฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดสิ่งเหล่านี้ได้ เว้าแข่งฝนอยู่เด้อบัดนี้ <laughs> ก็โอ้ย แฮงไปหน้าแท้จั่งใดล่ะ มื้ออื่นสิไปหาน้องมานะกับยายทองแต่เช้า คันไปแต่เช้าทันเพิ่นใส่บาตรได้ก็ไปให้ทัน แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าสิไปทันบ่ เพราะว่ามันฝนตกซุมื้อมันก็สิไปหากันยากเนาะ ก็สิไปหากันยาก ก็เลยว่า เอา บ่เป็นหยัง ทันแบบใด ทันอยู่วัดก็ไปวัด บ่ทันอยู่วัดก็ไปเฮือนเท่านั้นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามเหตุการณ์ ตามสถานการณ์ เราจะเห็นแล้ว ยิ่งเห็นฝนตกสมัยนี้เนาะ ช่วงเวลานี้คุณครูแมวเหมียวกับครูมุกนี่ เคยไปบ้านน้อง แล้วก็บอกมุกวรพงษ์ว่าแต่งเพลงให้มานะแหน่นะคะ ให้มานะแหน่ เพิ่นก็คิดบ่ออกเลยครูมุกก็ได้ก็เลยพาเพิ่นไปบ้านไปมื้อเป็นไปมื้อที่ฝนตกคือนี่แหละฝนตกหนักเบิดมื้อคือนี่แหละเห็นบรรยากาศต่างๆนะคะ เฮ็ดให้มุกวรพงษ์ทุกมื้อนี้สามารถที่จะแต่งเพลงเฮ็ดเรื่องราวของน้องได้ค่อนข้างหลายแล้วก็ตรงกับ สถานการณ์จริงกับภาพจริง จากมื้อที่เพิ่นลำบากจนกระทั่งเพิ่นยกระดับขึ้นมาไคแน่ไคแน่สานฝันของเจ้าของให้เป็นจริงมีเรือนมีซานเอาลองเบิ่งดูว่าบทเพลงนั้นย้อนรอยความรู้สึกของเฮา ไปฟังเพลงที่ เมื่อครั้งอดีตที่เคยไปบ้านน้องเป็นจั่งใดเดี๋ยวจั่งใดก็เป็นการทบทวนความทรงจำเพื่อว่าให้หลายๆคนคิดฮอดแล้วก็เห็นว่าความก้าวหน้าของน้องบ่ได้หยุดลงเลยนะคะมีการพัฒนาต่อไปเบิ่งหมอลำม่วนๆคุยกันกับคุณครูแมวเหมียวทุกๆวันทุกๆวันทุกๆยามเช้าเดินทางปลอดภัยมีความสุขในการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ
สู้ท่อนั้นแล่นตามความฝันมาตั้งแต่น้อยก็คงมีบ้างที่ท้อถอย เลี้ยวมองข้างหลังยังมีคน รอ ถอยหลังกะล้มคนรอทับถมหู บอ แนมเห็นแต่หน้าแม่พอ เป็นแรงใจให้ลูกก้าวเดิน พบอุปสรรค มากมายนี้ไม่เคยเกี่ยง การงานก็ไม่เคยเลี่ยงหนักเอาเบาสู้ เผชิญ คนมองต่ำต้อยความรู้มีน้อยเหลือเกินทำหยังก็พอ กระเทินบ่ดีเด่นดังสำเขา แบกเอาภาระหนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ธ.ก.ส.รายปี นี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังใด ก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าว ในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้อบักลา เดินหน้าต่อบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไป อย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทา ตีชิน ไปเธอโบยบินสู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ แบกเอาภาระ หนี้สินทางบ้านก็รอ หนี้ธ.ก.ส.รายปี นี้ไม่บรรเทา ย้อนบ่มีกิน จังใด ก็ต้องกู้เขา สิมาขายข้าว ในเล้าเหลือพอได้กิน สู้เด้อบักลา เดินหน้าต่อบ่ต้องถอยคืน อดทนกล้ำกลืน บืนไป อย่าให้เขาหมิ่น อย่าอวยคืนหลัง ให้คนนินทา ตีชิน ไปเธอโบยบินสู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ ไปเธอโบยบินสู่เป้าหมายเส้นชัยยังรอ